อืมชูนก็บ่ได้
จะเอพี่น้อง
นอนตะแคง
พี่น้องเห็นบ่นี่ เด็กเกิดใหม่พี่น้องโอ้ยน่าเกลียดน่าชังเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดงานนะหาเพิ่นได้เงินเดือนแล้วบ่
พี่น้องอันนั้นให้เดาก่อนเนาะว่าเป็นลูกผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะเวลาให้เห็นนั่น
เขาเบิ่งเขามือเขา เขามือ
บ่แล้ว
บ่ทันได้เห็นเสียงเด้พี่น้องนี่
คุยอะนะ
บ่ทันได้เห็นหน้าคือผู้ใดพี่น้องคิดว่า
โอ้นะมันบริเห็นงานนั่นน่ะ
คืออ้ายมันอยู่ใด
ต้องบิน
อืมแสดงว่าเฮ็ด
อืมเป็นตาสร้างเลยพี่น้องเอ้ย
เขาห้องมาจอยเขาแล้วก็ห้อง
อุ้ยเนาะนี่เด้แม่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออ
ลูกป้าวา
ลูกบ่าวว่าพี่น้องฮะกะคลอดพี่น้องคลอดจักโมงเลยอะ
สองโมงครึ่งเช้า
ฮะ
ตีสองครึ่ง
ตีสองโอ้เกิดกลางคืนนี่
อืม
บ่ได้ย้านผีเด้
อืม
ยากเลยคือ
เกิดเกิดกลางคืนกับเฮาพี่เฮาเกิดกลางคืนนะเฮากะ
ตีสองครึ่ง
มันคือว่าญาติเนี่ย
ย่านแล้ว
ญาติโอ้
เอาเอาไปอันเงี้ยงอันผู้เดียวเอาบ่ไปเด้
เออ
ไปแล้วขี่รถเอาไปลุงไง
คันขับรถแล้วไปผู้เดียว
อืมขับรถแล้วไปผู้เดียวเนาะคันเฮาย่างเงี้ยงเขียดเงี้ยงกบอยู่เว้ยบ่ไปแล้ว
อืม
พี่น้อง ผู้หญิงผู้ชายพี่น้องวะแต่ไก่ก็สิบอกอยู่เนาะว่าผู้หญิงผู้ชายนี่ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งก่อนซะ <laughs> ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยผู้หญิงคือพ่อพี่น้องเอ้ยคนบุญมีนะพี่น้องเอ้ยคือพ่อนี่ผู้หญิงคือพ่อนี่
คือบ่
อืมเออขนเนาะ
มีคน
อืม
นอนเฉย
น่าเกลียดน่าชัง
เขาพงเหมือนเนาะเราตีตัวเขาไม่แล้วตีแต่ตีแต่ผู้ท้อท้อตีตีตี
เนี่ย
ตอนตีสองพี่น้องคลอดอยู่โรงงานเท่านี้อะ
บ่ใหม่บ่อยขาดเนาะ
อืม
จุกสลานแหละ
เออคลอดง่ายเนาะ
ง่าย
เออเขาคือเขาแขบ
อืม
เจ็บท้องอัน
แล้ว แขบไม่เสีย
เที่ยงกว่าๆแหละสองโมงครึ่ง
ประทัด
แขบร้ายแขบที่ยั่วน่ะ
อืม อยู่กำเย็นพี่น้อง
เออบอลมันพุ่งเที่ยง
กินหวาน
กินหวานเอาบ่อะ
แล้วอย่าประทัดมันมี
อืม
แล้วเขาก็บอกบอกให้กูขาดกูเจ้าเพื่อนน่ะกูไปกูได้ไป
ออกไปข้างนอกก่อน
สบายดีพี่น้อง
พอพามพี่น้อง
ใหญ่ป้าผมมุก
ไงพาม
จอบเบืองลานะ
นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
พ่อพ่อเด็กหน่อย
เออ
แม่นว่าพ่อเด็กหน่อยวะต้องไปตรวจดีเอ็นเอละ <laughs> เอาหยอกกันพี่น้องพอพามเจ้าจะไปเปลี่ยนส่งบ่
โดย
อืมเพราะว่าจะไปเปลี่ยนส่งพี่น้องเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้ฮักให้โต้นั่นนั่นโต้มาล่าสุดนี่พอดีเจ้าบ่
เดี๋ยวแหละ โอ้ยขักหนุ่มรถระบบฟ้า
เออบอกว่าเลย
เออ
มีตัวเดียวแหละลุงไง
เออ
เดี๋ยวไปสวรรค์เขาจะเบิ่งมาให้ใหม่
ใส่ม่วน
เออ
หากตอนนี้ผม
บ่
มันบ่มัวได้มันอ่อน
แพ้มันยืด
มันอ่อนมันยืด
อืม เนิดม่วนเอ้าเห็นแต่
อืม มันได้ชับแล้วโลดพอดีงามเออ
พอดีโลดคิดว่าอืม
คันแพ้ยืดน่ะนุ่งม่วนซุมื้อนี้แต่เก่านั่นอยากได้แต่แบบขาเดฟขากระบอกแล้ว
อืม
เออโอ้
ซุมื้อนี้หาแพ้ยืดแล้วเดี๋ยวนี้
อืมบ่บ่ใส่แล้วก็คา
โอ้
บ่ใส่แล้วขาเดฟขา
เดียบ
อืม
กระบอกเออ คันคันว่าพื้นก็คันได้ก็อยากได้แม็กผ้านิ่มๆหั้นแหละ
เห็นว่าคำว่าสิเปลี่ยนใหม่ก็ว่า
นะ เออ
ซุมื้อนี้เซาแล้วอันนี้
เสือแล้วจะใส่อะไรโตเสือ
แต่ว่าแล้วเสือตัวนี้มาล้างแห่งคักแล้ว
อ่า
บ่เออ
ก็เห็นอันมันหักโอ้ยว่ะเห็นแล้วหีดนะครับ
พี่ อะไรว่า
ฮะ
แล้วหีดมันหัก
เออเฮาได้เห็นหัก
เขาก็มาแปลงใหม่ก็ได้คือเขา
มาโถ่มามามาเอามานับ
มันหนักว่ะ
เอา
เออ
เอาสิมายืมเจ้าได้นี่นะ
เอามานับ
เฮาเสียดองนะ
เอามานับก่อน
เออ
มือได้ดองครับ
อันวันที่28ลุงเดี๋ยวสิมาเล่าอีกเทื่อหนึงเนาะเดี๋ยวจะให้อันอีเมลไปเล่าเนาะ
อืม อืม
หาวันที่28นี่ได้มื้อแล้ว
สแปด
เอออยู่ปักซอง
ถ้าแปดประมาณเก้าคำแห้มเก้าคำ
เอามายืมในเด้อเก่งกันเด้อก็ได้ครับ อันโกโก้นะฮะผู้สาว
ได้เอ๊ะเมียเพิ่นไปบ่ได้เนาะเออเมียเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปหาผู้สาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เออ เอาแนวมันเนาะ
อืมหากเว้าได้พี่น้องเอ้ยมันเพราะว่าเมียอยู่นี่เนาะแต่คันเว้าอยู่ลับหลังเมียเนี่ยบ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
เออ มันนงวนเลยคือว่า
วันที่
เออ
โหจนบ่ปลา
สิบแปดบ่
เออที่
ว่ะจ้ะ
ตอนเช้าบ่
28 อืม ตอนเช้าผูกแขนพี่
เออ
แล้วตอนนั้นผูกแขนแล้วแล้วก็รับแขกบัดนี้
ใส่เต็มสุดแล้วไปกินดอกเชียงรายโอ้โหว่างใส่เต็มสุดเขาอะ
เออ
เกือบกระใส่ว่ะ
เออ เห็นอยู่เห็นในคลิปมัน
เออวนมาลังแล้วเครื่องนงนะ
เออขากก็ดอกลุงพอดีมันบ่
พอดีเวิร์ด
ใส่ ใส่สูทอยู่บ่เฒ่า
อืม
ฮะ
ใส่สูทอยู่บ่
บ่บ่ได้ใส่
คือ
บ่ก็เดี๋ยวใส่สูท
สูท บ่อันเครื่องมันทางนี่อันนั้น ไปสวรรค์มื้อนั้นไปเลือกเอาเอง
เออ
แล้วมันได้ตัวใหญ่
เอาแบบเก่านะ
โดยโดย
มันนงม่วนนะ
อืมเดี๋ยวมันขึ้นสวรรค์อยู่ไปไปซื้อของมาใส่งานนี่แหละ
อืม เออ
อืม
เบอร์สำเก่านะพอดีโลด
เออเดี๋ยวสิหาให้เบิ่งเออเออแม่ครัวหยังน้อแม่ครัวนี่
ตำมะฮงพี่น้อง
ตำหุ่งสู่กิน
ตำมะฮงชูกิน สบายดีพี่น้องมันยังไม่ตำมะฮงบางดูตำมะฮงนะ
สบายดีป่ะลูก
อ้าวทำแหลมใหญ่เป็นบ่าวเลยว่ะ
อืม
เบิ่งฮะ
มันบ่าวแล้ว
หึ
เบิ่งดูส่งนะ
บ่แล้ว
อ้าตำหุ่งมีแต่แซ่บใช่นี่
อืมอืมอืมเอาแซ่บได้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บไม่ใช่อืม
รอปากพี่น้องเอ้ย
อืม
รอปากพี่น้องมาเลยมาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดอันสิอยากให้ก็ให้อันมีใหญ่เหมือนเด้อพี่น้องเพราะว่าเรามาอยู่กับปากพี่น้องเอง
เออ
สวยหน่อยนะมาพี่แม่
อยู่ข้ามเห็นไหมล่ะ
บ่แล้วผู้น้อยๆก็อยู่ตาม
มาเจมายังเจ
สบายดีพี่น้องสิไปตักน้ำแล้วแวะมาเบิ่ง
อืม
ว่างหันเออหัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ใครวะ
อาหารแซ่บ
สบายดีปลาลุง
ฟ้องมาไทยมึงนะกูคือบ่เคยเห็นมึง
มาแต่ มาแต่เห็นนอก
ประเทศนอกกูคือบ่เคยเห็นมึงวะ
ไม่เป็นไรไปหาเมื่อละ
เอาไปแล้วแม่เอาติบข่าวไหม
บ่นะกูมาแต่
อ้าวเฮ้ยเขาบ่ได้ย่อมาฮะแต่ได้ได้ผูกเขาย่อไปสาด
ครัว
ลูกกู
เจ๊หน้าแดงมันขึ้นมาดึกบ่
อาจารย์แหลมมาถ่ายคลิปบ่
สิบโมง
สิบโมง
อื
ข่อยประมาณกับสิบเอ็ดโมงข่อยอะ
ม น่ะเอามาเนี่ยเพิ่นยังบ่ทันได้เมื่อ
อ่ะ อ่ะ
เบียดไปขางน่ะสิร้อย
มา
จะเราไปเฮ็ดบัดดึกมึงสิเมื่อป้ากูบอกมาโง่มาอีก
เฮ้ย นี่เป็นชาวหูจักแล้วแล้ว
โล่มาอีก
ผู้สาวไป
โอ้ยยันบ่จัก
ผู้สาวขึ้นมัน
เออ
ผู้สาวไปเต้นรำวงกับ
ว้าย
เออ
ไป
ไปเที่ยวเมื่อคืนนี่
เออ
เนาะ
เออ
นานๆมีทีหนึ่งเนาะ
เอาไปสู่เขาเจ้ากินผม
ได้อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
หักเอาบ่ได้กินเบียร์ดอก
เออ
อ่ะกูมาเอาน้ำโคกกันมึงแค่กูผ่อนได้
เออ
กินตำหุง
เฮาบ่อยู่น้ำเพิ่นติเฮากินเฮาก็หอมเฮาก็
เอาเลยเอา เออ
เฮ้ย
แต่ว่านี่ไปซื้อทำไม
เฮ้ย
ไปกินข้าวด้วยกัน
เพิ่นน่ะคลำได้นะเพิ่นน่ะ
บ่ได้ยายกิน
เฮาน่ะคลำบ่ได้ครับ
เอ้ยปรับลงไปตามกันปรับลง
อ่ากินก็ต้องหุงแล้วแซ่บได้ป่ะนะ
อ่อนยับยอบลงนี่บน
เอาพริกทอดนะ
ขึ้นบ่ลง
ไปกินรถเฮ้ย
ยังเหรออ่ะมันกินได้มัน
รถภาวะค่ะรถคนนี้กับอือราธาได้เมื่อดอก
อืม
นั่นเนี่ยย่างต่อซ้ายเสียหมู
มามา
เฮ้ย
ห่วย
แล้วมีมีผู้บ่าวมาเกี่ยวอยู่เมื่อคืนนี่
โอ้เริ่มบ่ได้ขู่ซ้ำ
เออ
ไปมาเช้าขู่คิมเลยบ่ได้ มีขู่หนึ่ง
ไก่ ไก่
นั่งเงียงอยู่ค่ะบ่กล้า
นั่งเรียกยุ่มยุ่มยุ่มคู่เพิ่นนะ
ไป
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันที่มา
คืนนึงแล้วแล้ว
เออ
นั่งหัวอยู่ยุ่มยุ่ม
เอาถ้วยก็พอ
คู่เพิ่นนั่น
เออ
แล้วสิแม่นคู่หรือบ่แม่นคู่แล้วคันบ่กล้าก็บ่แม่นคู่
บวงเอาคันสองคันหมดเร็ว
เออเออ
นางยุ่งอยู่ในขากันเด้
คันสิกินอันนี้อยากออกไปนั่งนอกที่นอก
แต่บ่กล้าเข้ามาใกล้
ไปค้ามาขายยังโน่นนี่
ย่าง
มามากินข้าว
อะไรดังไฟยังวะนี่นะปะ
เอาแห่
ไทแห่
ฮะ
ฟังไทแห่
เอาแห่
เออ
เขาแห่
ฟังไทแห่
เออ
สะบืออันอันไทแห่มันแห่สะบือ
อันบ้านเฮา
อ๋อ
ตะลุนโบราณฮาวา
เนาะ
สาเหตุเด็กเล็กเกิดพี่น้อง
ตะกี้นั่นกินกันได้เนาะที่เฮือนเฮาสูงเนาะ
เอาไปกินอยู่เนาะลูกมันบอกว่ากัน
อันนี้อันลูกบักจอยนะ
กินดิ
เออ คือพอนี่เนาะ
อ่ะกินอีกกันกิน
โอ้มึงอยากกินมันผิกนี่
กินเลยเด้ นี่เตี้ย
เตี้ยเลยเตี้ย
เตี้ยเตี้ยนี่
โอ้ยเตี้ยเอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไม่ใช่แหละ พี่อาพี่ไอเซียวนะ
อยู่ในไป
จอย
ไป
เห็นงาน
เห็นงานใช่
นาการ
เออ
มาเลยแม่บอกกินสิ
บอกกี่หลอดห้อง
มามาพี่น้องมากินตำมะฮุงซุ่ม
กระเพาะเอาเจ็บกระเพาะเอา
เอาจะไปหาครัวกินก็เลยบ่ได้ซะ
โอ้ยอยากสิข้าวอยากได้ได้คู่นะเจ๊น่ะแดงเอ้ย
เออ เราได้คู่แล้วเฮ้ย
อันเด้อันเด้ทางหลัง
อยู่
กันเนาะ
น่ะท่านยังได้คู่
อยู่อยู่คนเดียวมาหลายปีเนาะเออ
เออสี่ปีห้าปีแล้วเนาะ
หาอยู่เปิดคืนมันจะได้คู่ช่วงหาอยู่เปิดคืนทางบริอยู่เปิด
พังพัง
ฮะ
เอามาเมื่อคืนเนี่ยก็ไปอยู่หูนั้นเนาะเพื่อนก็อยู่เนาะ
เออ แม่นั่นแหละเออ
อืมไปอยู่หูน้ำก็
แม่นั่นแหละ
เนาะ
เออ
มาคืน
กันนอนผู้เดียวเถอะเนาะ
ผู้สาวกำลัง
เออ นอนอยู่เดียวซ้ำ
ผู้สาวกำลังโฆษณาเรื่องผู้บ่าว
แล้วจะยินว่าว่าขวักเบอร์ขวักงานกันอยู่ว่านะ
เออ
สบายดีท่านพี่น้อง
อันเจนาแดงนะไปมืออื่นได้คู่มาเลยบ่ได้อัน
ทำบ่พากันกินบัดนี้
อืม
อันบ่ได้ไม่ใช่เหมือนมื้อนั้น
เอาสิยุบตำมะหุง
เออ
บ่ได้
นั่นคือ
เจ้า
ให้เขายุบจงหงได้เทลงมาได้
ยุบตำมะหุง
เทลงรถป้า
โอ้มันก็ยังไม่ได้นอนกับรับบ่ตื่นว่า ว่าสิโทรหาเพิ่นน่ะนอนรับปากโทรศัพท์ก่อน
อืม
โทรหากับบริกินแล้วเนาะเพราะว่าตู้เสียงดังเนาะ
เออ
ส่งก็มีเด้อบ่เอาบ่
ดื้อน่ะนอนรับจ้า
ทางนี้ก็อีแม่ยาเอ้ยเฮาอยากโทรศัพท์
บ่ได้ซอยดอก มากินข้าวน้ำกัน
เอาปึ้งข่าวนะแม่นาง
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุขทุกคนเนาะ
ใบกระเทียม
เน่นี่มาข่าวทั้งนี้
สบายดี
ใบกระเทียมกะยุบคักแท้ๆ